สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพ พลิกโลก
เรื่องดีวันนี้นะครับเป็นเรื่องดีจากกระทรวงวัฒนธรรมนั่นก็คือโครงการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชาเพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนหรือว่าโครงการบวรออนทัวร์นั่นแหละครับอาจารย์
ก็คือเรื่องของบ้าน
ครับ
เรื่องของวัดเรื่องของโรงเรียน
อืม
ที่นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ครับ
แล้วก็เน้นการเป็นชุมชนคุณธรรมค่ะ
ครับ
เราจะพูดถึงสินค้า
อืม
เราจะพูดถึงวัฒนธรรมนะวันนี้เราจะไปที่ภาคกลางซึ่งมีหลายจังหวัดนะคะ
ครับ แน่นอนครับ อืม
แต่เราวันนี้คงจะยกตัวอย่างสักสี่จังหวัด
ครับ
นะคะจังหวัดแรกที่เราจะไปก็คือจังหวัดปทุมธานี
ใกล้กรุงเทพนี่เองครับอาจารย์
ใช่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยประวัติที่สำคัญก็คือว่ามีชาวมอญมาอาศัยอยู่นะครับชุมชนคุณธรรมที่เราพูดนี้เป็นชุมชนของวัดชินวรารามนะคะอยู่ที่ตำบลขยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าเมืองนี้เป็นเมืองอะไร
อืม
นะครับเมืองนี้มีชาวมอญมาอาศัยอยู่เขามาจากเมืองมอตมะนะ
อืม
แล้วเขาก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เขาก็ทำไร่ทำนาทำสวนผลไม้อะไรต่างๆวัดวัดหนึ่งที่เป็นวัดหลักของเขาคือวัดชินวราราม
ครับ อืม โอ
นะครับ
้
ซึ่งวัดนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญที่อยู่ในชุมชนนี้
ครับ
ถ้าเราไป
อืม
เราก็จะเห็นโบราณสถานเราจะเห็นโบสถ์เห็นวัด
ครับ
เห็นอาคารสถาปัตยกรรมที่งดงามเขาก็มีเทศกาลของเขา
ครับ
เทศกาลที่สำคัญอันหนึ่งคือการแข่งเรือยาว
โอ้อันนี้โด่งดังมากเลยนะครับอาจารย์
อ่า ใช่ซึ่งเราไปดูได้นะครับ
ครับ
ที่สนามวัดมะขามวัดมะขามใต้บริเวณท่าน้ำวัดชินวราราม
อืม
นอกจากนั้นนะคะ
ครับ
คนใจบุญสุนทาน ไปตักบาตรพระร้อยวัดไหม
อืม
ซึ่งชาวมอญเนี่ยเขามีเทศกาลออกพรรษาเขาเอาอาหารคาวอาหารหวานนะครับ
อืม ครับ
ลงเรือมาจอดรายเรียงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเขาก็ตักบาตร
อืม ครับ
ส่วนเรื่องสงกรานต์ชาวมอญเราก็รู้อยู่แล้ว
ขึ้นชื่อมาก
สงกรานต์ชาวมอญนี่ขึ้นชื่อมาก
ๆครับ
และอาหารหลักของชาวมอญคืออะไรข้าวแช่นะครับ
โอ้ครับ
ก็เป็นข้าวแช่น้ำเย็นๆโรยมันใส่มะลิไปแล้วก็มีเครื่องเคียงซึ่งจัดมาหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ประเพณีที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการก่อเจดีย์ทราย
ครับ
การปล่อยนกปล่อยปลาการส่งน้ำซึ่งยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลานานช้าแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะได้ไปทำบุญสุนทานเราจะได้ดูการแสดงด้วยนะ
ครับ
เออเพราะว่าชาวมอญเนี่ยเขาก็มีการร้องรำทำเต้นประกอบกับเพลงต่างๆนานาของเขา
คือต้องบอกว่าใกล้กรุงเทพด้วย ขับรถไปก็ได้ไปแล้วเนี่ยได้เรียนรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารวัฒนธรรมศิลปะและก็ประเพณีที่ดีงามครับ
ค่ะ
ไปดูกันต่ออีกหนึ่งจังหวัดครับอาจารย์ใกล้ๆเหมือนกันที่สมุทรปราการนี่เองนั่นก็คือชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านบางกะอีหมู่ที่แปดตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่เองครับอาจารย์
ชุมชนนี้เนี่ยนะครับเป็นชุมชนริมทะเล
อ๋อ
นะครับในน้ำทะเลนั้นก็จะมีสัตว์อยู่เยอะแยะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีการจับปลามาบ่อเลี้ยงปลาก็ยังมีนะจะบอกให้นะครับประเพณีของเขานั้นมีหลายประเพณีนะครับ
ครับ ครับ
เช่นประเพณีงานศาลเจ้าพ่อเสือ
อืม
พิธีสรงน้ำเจวิตแล้วก็แห่หลวงปู่เผือกทางน้ำด้วยนะครับปลาที่ขึ้นชื่อของที่นี่คือ
ครับ อืม ปลาสลิดบางบ่อ
ปลาสลิดนะครับปลานิลปลาเบญจพรรณ
ครับ
และยังมีกุ้งขาวนะปลาสลิดนี่ขึ้นชื่อลือชามากเลยทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
แล้วสำหรับผลไม้เขา
อืม
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะอ่า
อืม
หวานนะและมีขนม
ครับ
ชื่อขนมกงเคยกินไหม
เออ
เป็นวงๆนะครับขนมกงนะเขามีละครชาตรีด้วยนะคะซึ่งเป็นละครต้นแบบของเรานะครับ
ครับ เออ
เป็นนาฏศิลป์ที่ได้มาตรฐานมาตั้งแต่โบราณโบราณ
ครับ
นะครับถ่ายทอดมาจากอินเดียผ่านเขมร
อืม
มาสู่ประเทศไทยนะครับที่ตำบลบางปลานี่แหละมีละครชาตรีมากที่สุดแห่งหนึ่งที่ยังรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้
อืม ครับ
คณะที่มีชื่อเสียง
อ๋อ
ชื่อคณะสุดประเสริฐนะครับพูดถึงสินค้าที่นี่
ครับ
ปลาช่อนเผาเผาในไหน
เผาในกระบอก
เผาในกระบอกไม้ไผ่ค่ะการเผาในกระบอกก็ทำให้มีความแปลกแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ทำน้ำจิ้มให้อร่อยเลยทีเดียวล่ะค่ะมีความกลมกล่อมมากนะครับ
อืมครับ ครับ
แล้วก็อาหารผักสดมาแกล้มนะครับส่วนปลาสลิดนั้นไม่ต้องพูดถึงคนเรารู้จักกันพวกปลาสลิดแดดเดียว
ครับ
โอ้ยเวลาเราแกงเผ็ดหรือว่าเรากินกับขนมจีนนี่ถ้าเกิดมีปลาสลิดด้วยก็จะดี
อืม ครับ
แต่บางคนเขาก็ทำเป็นจ้อปลาสลิดนะแทนที่จะเป็นหอยจ้อเป็นจ้อปลาสลิดด้วย
อืม
เป็นเมนูที่คนนิยมนะคะไปได้เลยนะคะที่บางกะอีนะคะอันนี้ก็เราสามารถที่จะไปทางบกก็ได้ไปทางเรือก็ได้อย่างนี้เป็นต้นอ่ะไปต่อไปค่ะ
ครับ อืม คือ คือต้องบอกนะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะไปทางบกก็ง่ายแล้วไปทางเรือก็ได้จะได้ไปดื่มด่ำบรรยากาศบริเวณสองฝั่งคลองนะครับไปดูกันต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอาจารย์ที่นี่เขามีชื่อว่าชุมชนคุณธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรครับอาจารย์ที่นี่เลยวัดหนองเพียนหมู่ที่สองตำบลบางงามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับอาจารย์
ที่นี่ศาสนาก็โดดเด่นเศรษฐกิจก็โดดเด่น
ครับ อืม
นะครับมีหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยว
อ๋อ ครับ
ของชาวพุทธทั้งหลายนะครับสำหรับชุมชนแห่งนี้นะครับ ถ้าหากว่า เราจะไปเยือนเนี่ยเราต้องรู้ประวัติสักนิดหนึ่งนะคะทีแรกเนี่ยพวกชุมชนวัดหนองเพียนก็ไม่นิยมเข้าวัดไม่ค่อยจะเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาเท่าไหร่นะคะ
อืม ครับ
จนกระทั่งมีพระครูท่านหนึ่งชื่อพระครูพิพัฒน์สุวรรณาภรณ์
อืม
ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อวิชัยใจดีนะคะ
อืม
เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองเพียนมีการพัฒนาชุมชนที่วัดหนองเพียนนี้และในที่สุด
ครับ
ก็ทำให้ประชาชนนั้น ศรัทธาในพุทธศาสนานะคะเพราะท่านทำหลายอย่างนะ
ครับ
ท่านทำโรงทานแจกอาหารฟรี
อืม
ท่านแจกข้าวสารให้คนยากจนท่านมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ขาดแคลนในที่สุดวัดก็เป็นศูนย์กลางของชุมชนตามคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนนอกจากนั้นมีตลาดค่ะ
ครับ อืม
เป็นตลาดชุมชนคนบางงาน
ครับ
ซึ่งสร้างเศรษฐกิจโดยการนำเอาสินค้าของชุมชนเนี่ย
ครับ
มาจำหน่ายนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราอยากจะไปเคยกินไหมขนมไข่ปลา
โอ้จำได้ดีครับอาจารย์
อ่าแล้วก็มีของจากสารไม้ไผ่
ครับ
แล้วก็มีการสักสิ่งที่สารมาจากผักตบชวามีแกงบอนและมีปลาตะเพียนแดดเดียวนะคะ
ครับ
ไปชิมอาหารพื้นเมือง
ครับ
ไปซื้อผักปลอดสารพิษนะคะซึ่งตรงนี้เราสามารถไปพักได้นะเขามีโฮมสเตย์ด้วยนะ
อืม อืม โอ้ น่ารักเลย
ให้เรานั้นได้ไปพักเหมือนอยู่บ้านตัวเองค่ะ
ไปดูกันต่อจังหวัดที่สี่นะครับ ที่นี่เลยจังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชม ชุมชนคุณธรรมบ้านผารังหมีหมู่ที่สามตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ
เมืองนี้ต้องบอกเลยว่า ภูมิทัศน์สวยงามมาก
ครับ
เพราะว่าอยู่ท่ามกลางภูเขาหิน
อ๋อ
มีธรรมชาติแวดล้อมมีกลิ่นอายของวิถีชีวิตเกษตร
ครับ
ใครก็ตามที่อยากจะหลบหนีความวุ่นวายไปที่นี่เลยค่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าหมู่บ้านอารมณ์ดีนะคะ
ครับ
พอไปที่นั่นจะเจอรอยยิ้มวัดที่ควรจะไปก็คือวัดผารังหมีนะคะวนาราม
อืม
ตรงนี้มีหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อเพชรมณีเป็นพระพุทธรูปปรางสายญาติองค์ใหญ่มากสร้างขึ้นตั้งแต่นู้นปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
โอ้
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันมีบันไดสวรรค์นะครับทอดยาวไปเนินเขาหินนะครับแล้วก็ยังมีพระพุทธรูปปรางจักรพรรดินะครับ
อ๋อ ครับ
เราสามารถไปที่นี่แล้วชมวิวที่สวยงามจากมุมสูง และจะเห็นความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านพวกนี้
อืม
เมื่อก่อนไม่ได้อยู่พิษณุโลกนะ
อ้าวไปอยู่ไหนครับ
เขามาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของชาวตะวันออกเฉียงเหนือก็มาที่นี่ด้วยดูได้จากอาหาร
ครับ อืม
ดูได้จากเครื่องแต่งกาย
ครับ
ดูได้จากภาษาที่เขาพูดนะครับส่วนศิลปวัฒนธรรมที่นั่นไปดูการแต่งกายไปดูผ้าทอ
ครับ
นะแล้วก็มีลายเยอะแยะเลยลายช่อมะปรางลายมะม่วงนะคะ เมืองเมืองนี้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วล่ะนะคะและในขณะเดียวกันเขาเย็บบายสีขันห้าสำหรับไปสักการะ
ครับ โอ้
หลวงพ่อขาว
ครับ
เอาไปไหว้หลวงพ่อเพชรมณี นะครับแล้วเราก็ไปเดินขึ้นบันไดสวรรค์ที่วัดผารังหมี
ครับ
ถ้าเราไม่อยากเดิน เขามีรถรางให้เที่ยว
เห็นไหมล่ะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องดีที่เมืองไทยเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวและทั้งหมดนี้ก็คือบวรออนทัวร์ถือว่าเป็นโครงการดีๆจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยได้ขับเคลื่อนชุมชนไปกว่า สองหมื่นสี่พัน ชุมชนทั่วประเทศเลยนะครับโครงการนี้ยังได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วก็ได้มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานหลักนำหลักการพลังบวรก็คือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนไปขับเคลื่อนปลูกฝังคุณธรรมเป็นแหล่งกระจายข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลครับได้แก่การรณรงค์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า การสร้างกระแสรักท้องถิ่นและการส่งเสริมภูมิปัญญามาสร้างอาชีพสร้างรายได้ เนี่ยแหละครับผมก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมหากว่ามีเวลาว่างกันก็ขอให้หันมาเที่ยวในแบบบวรออนทัวร์กันครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องดีที่เมืองไทยที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับช่วงหน้าของดีต้องมีใช้รออยู่ครับ